วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการตี driver นะครับสำหรับใครที่ตี driver ได้ไม่ดี วันนี้ผมก็มี สี่ จุดเช็คสำคัญที่อยากจะมาแนะนำครับ จุดแรกก็จะเป็นที่ตำแหน่ง setup นะครับ สิ่งที่ผมเห็นข้อผิดพลาดบ่อยๆ ในการตี driver ก็คือเรื่องของตำแหน่งลูก สำหรับตี driver เนี่ยตำแหน่งลูกของเราควรจะอยู่ซ้ายมากกว่าเหล็กนะครับ คร่าวๆอาจจะตีได้ว่าประมาณสัก ส้นเท้าซ้ายแบบนี้นะครับ เราควรจะวางลูกไว้ทางซ้ายมากขึ้น เพื่อที่จะทำให้เราสามารถสร้างมุมเสยได้ง่ายขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับในตำแหน่ง setup อีกสิ่งหนึ่งที่เราควรจะทำก็คือ ให้ปรับแนวไหล่ซ้ายให้เอียงมากขึ้นกว่าไหล่ขวาเล็กน้อยแบบนี้นะครับ เช่นกันครับ ตรงนี้ก็ทำเพื่อให้เราสามารถสร้างมุมเสยได้ง่ายขึ้น แต่เวลาที่เราปรับแนวไหล่ให้เอียงขึ้นนะครับ เราจะต้องพยายามรักษาแกนลำตัวให้ตั้งตรงไว้นะครับ แกนลำตัวของเราไม่ควรจะเอียงมาด้านขวาแบบนี้มากเกินไปครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาในตอน downswing ได้ Check point ข้อที่สองครับ จะเป็นเรื่องของการ backswing คือบางคนเริ่มต้นการ backswing ด้วยการหมุนสะโพกแล้วก็ลำตัวมากเกินนะครับ ทำให้แนวหัวไม้เข้ามาด้านในมากเกินไปแบบนี้ มันก็บังคับให้เราต้องยกไม้ให้ชันขึ้นในจังหวะ top swing นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็อาจจะทำให้จังหวะ downswing เนี่ยเรา shallow ก้านลงมาได้ยากทำให้สวิงของเราชันแล้วก็มีโอกาสที่จะตีทุบลงมาที่ลูกได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะเริ่ม backswing นะครับ ลองไม่ต้องเริ่มด้วยการหมุนตัวครับ แค่พยายามลากหัวไม้ให้อยู่ในแนวที่ตรงไปกับแนวเป้าหมายให้นานขึ้นนะครับ แบบนี้ครับ การที่เราเริ่ม backswing เป็นแนวเส้นตรงนานขึ้นครับ จะทำให้ในช่วง top swing เรามีพื้นที่ที่จะปรับแนวก้านให้ไปในแนวที่แบนลงได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะทำให้จังหวะ downswing เราสามารถ shallow ก้านได้ง่ายขึ้นครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงออกมาก่อนในช่วงแรก แบนลงในช่วง top แล้วก็นอนลงมาครับ Check point ข้อที่สามจะเป็นตำแหน่งเริ่ม downswing นะครับ ในตำแหน่งเริ่ม downswing นักกอล์ฟหลายๆคนเริ่มต้นด้วยการดึงด้าม grip ลงมาในมุมที่ชันเกินแบบนี้นะครับ อาจจะด้วยสัญชาตญาณในการจะตีลูก หรือว่าอาจจะถูกสอนว่าให้พยายามสร้างมุมข้อมือให้เยอะนะครับ แต่ว่าการที่เราดึงด้าม grip ลงมาตรงๆแบบนี้ โดยเฉพาะในไม้ยาว มันอาจจะทำให้มุมเข้าปะทะชันเกินนะครับ แล้วก็มีโอกาสทำให้เราตีทุบหรือว่าตี slice ได้ง่าย ความรู้สึกแรกในการเริ่ม downswing โดยเฉพาะเวลาตี driver นะครับ ไม่ควรจะเป็นการดึงลง แต่ว่า ควรจะเป็นการผลักให้หัวไม้ห่างออกไปจากศีรษะของเรา แบบนี้นะครับ เพื่อที่จะทำให้ตอน downswing เราสามารถสวิงเข้าหาลูกในมุมที่แบนและก็กว้างได้มากพอครับ เราอาจจะเคยเห็นนักกอล์ฟดังๆนะครับ ใช้ drill นี้ คือจับ grip แยกกันสองมือ แล้วก็ในจังหวะเริ่ม downswing เริ่มด้วยการผลักหัวไม้ออกไปแบบนี้นะครับ เพื่อที่ทำให้มีความกว้างในการสวิงมากขึ้น มันจะไม่ใช่การดึงด้าม grip ลงไปที่ลูกตั้งแต่แรกแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดเช็คข้อที่สี่ครับสำหรับการตี driver จะเป็นตำแหน่งการ release ครับ ที่ผมบอกไปนะครับว่าสำหรับการตี driver เราต้องการสวิงที่กว้าง แล้วก็มุมเข้าปะทะที่เป็นมุมเสย เพราะฉะนั้นเราควรจะ release หัวไม้ให้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับการตี driver นะครับ เราควรจะเริ่มชะลอความเร็วของมือลงตั้งแต่ประมาณต้นขาขวานะครับ เพื่อที่จะทำให้หัวไม้สามารถเร่ง speed แซงขึ้นมาได้ บางคนไปใช้ความรู้สึกเดียวกันกับเหล็กครับ คือไป release ช้าเกินนะครับ พยายามที่จะดันมือไปด้านหน้ามากเกิน ซึ่งการทำแบบนี้มันอาจจะทำให้หน้าไม้เปิดได้ง่าย แล้วก็ทำให้เราไม่สามารถสร้างความเร็วหัวไม้ได้มากพอนะครับ มีวิธีฝึกการ release หัวไม้ง่ายๆนะครับ คือให้ลองจับ grip ให้สั้นลงครับ ลองเริ่มจากสวิงสั้นๆก่อนก็ได้ครับ พยายามสวิงโดยที่ให้ด้าม grip ชี้กลับมาที่ต้นขาซ้ายตลอดนะครับแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่ที่ผม release หัวไม้ช้าเกินนะครับ ผมดันมือไปด้านหน้ามากเกิน จะเห็นว่าด้าม grip จะชี้ออกมาด้านนอก ซึ่งแบบนี้ไม่เหมาะกับการตี driver นะครับ เริ่มจากสวิงสั้นๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดของสวิงขึ้น แบบนี้นะครับ ลองพยายามอย่าให้ด้าม grip ชี้เลยต้นขาซ้ายออกมาแบบนี้นะครับ ก็เป็น checkpoint สำคัญ สี่ ข้อนะครับสำหรับการตี driver ถ้าใครมีปัญหาในส่วนไหนก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ
ผมสอนที่สนามนอร์ทปาร์ค สนามรัชดาวิภาวดี และสนามทีเอสอาร์ติวานนท์ ใครสนใจเรียนกอล์ฟติดต่อเข้ามาได้นะครับ